สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เอาละสินิวคาสเซิลยังไม่รอดพ้นกฎ พี เอส อาร์ นะครับแม้ขายมินแต่ให้กับไบรตันแล้ว คิดเดวนี่นะครับผู้สื่อข่าวคนดังของ Sky Sports รายงานมาว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงต้องเจอกับปัญหาเรื่องกฎควบคุมการเงินหรือ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกแม้ว่าจะขายยันคูบามินแต่กองกลางตัวเก่งให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปแล้วนะครับในราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์ โดยกฎ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกมีไว้เพื่อจำกัดการขาดทุนของสโมสรซึ่งนิวคาสเซิลยังคงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินอย่างใกล้ชิดการขายมินแต่อาจช่วยบรรเทาปัญหาได้บ้างแต่ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขารอดพ้นจากการถูกตรวจสอบและอาจถูกลงโทษ ดาวนี่ระบุว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจำเป็นจะต้องขายผู้เล่นออกไปอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง คนและน่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมเพื่อสอดคล้องกับกฎ พี เอส อาร์ และหลีกเลี่ยงการถูกหักคะแนนซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่ออันดับในตารางคะแนนและโอกาสในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปสถานการณ์นี้นะทำให้นิวคาสเซิลต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากในการเลือกผู้เล่นที่จะขายออกไปโดยต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อทีมในสนามและสถานการณ์การเงินของสโมสรด้วย ไปเป็นลินเดอร์นะครับประเดิมคุมทีมเรดบูลซัลซ์บวกอย่างสวยงามด้วยชัยชนะ สามศูนย์ ไปเป็นลินเดอร์นะครับเริ่มต้นเส้นทางผู้จัดการทีมอย่างเต็มตัวและยอดเยี่ยมด้วยการนำเรดบูลซัลซ์บวกคว้าชัยชนะเหนืออุนเตอร์ฮักกิ้งไป สาม ประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ชัยชนะนั้นนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของลินเดอร์ในการพิสูจน์ฝีมือในฐานะกุนซือใหญ่แม้จะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องแต่ผลงานที่น่าประทับใจนี้แสดงให้ถึงศักยภาพและความสามารถในการวางแผนและนำทีมของเขาได้เป็นอย่างดีแฟนบอลเรดบูลซัลซ์บวกนะครับตั้งตารอคอยที่จะเห็นการพัฒนาของทีมภายใต้การนำทัพของลินเดอร์ในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้โดยหวังว่าเขาจะสามารถนำทีมประสบความสำเร็จทั้งในลีกและทั่วยุโรปได้นะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เปิดใจถึงความผิดหวังที่ไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมชาติฝรั่งเศสเนื่องจากปัญหาสภาพร่างกาย อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลและทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้มาเปิดเผยถึงความรู้สึกที่ผิดหวังที่ไม่สามารถลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในช่วงที่ผ่านมาโดยเขายอมรับว่าปัญหาทางด้านสภาพร่างกายนั้นเป็นอุปสรรคสำคัญผมมาที่นี่พร้อมกับความคาดหวังมากมายแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลโกนาเต้กล่าวผมรู้สถานะของตัวเองก่อนเกมแรกมันน่าผิดหวังแต่ผมรู้บทบาทของตัวเองทั้งในและนอกสนาม โกนาเต้ยอมรับว่าสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงมากนักหากอีบูฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่มีทางนั่งอยู่ข้างสนาม ผมไม่ได้ลงเล่นนานกว่าหนึ่งเดือนครึ่ง ผมเตรียมตัวหนักมากจนเกือบที่จะเป็นลมตั้งหลายครั้งการเตรียมตัวนั้นสั้นมากแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล และมันก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผมกองหลังในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ต้องเผชิญกับปัญหาบาดเจ็บที่รบกวนเขาอยู่ตลอดช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อความพร้อมในการลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดไม่สามารถลงเล่นได้อย่างที่ต้องการแต่ผมก็เข้าใจสถานการณ์ดี โกนาเต้กล่าวเสริมผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อเรียกความฟิตกลับขึ้นมาและหวังว่าจะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองครั้งในอนาคต แม้จะไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่โคนาเต้ก็ยังเป็นส่วนสำคัญของทีมชาติฝรั่งเศสโดยเขามักจะได้โอกาสลงเล่นในฐานะตัวสำรองและมีส่วนช่วยให้ทีมในการแข่งขันหลายนัด อนาคตของโกนาเต้กับทีมชาติฝรั่งเศสยังคงสดใสนะครับและเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงที่สุดคนหนึ่งในยุโรปและคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติฝรั่งเศสในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอข้อหาหนักอาจโดนปรับตกชั้นตามรอยทีมเก่า แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอาจเผชิญบทลงโทษที่ร้ายแรงจากข้อกล่าวหาทางด้านการเงิน เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้กำลังตกที่นั่งลำบากจากข้อกล่าวหาจากพรีเมียร์ลีกถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงเกี่ยวกับการละเมิดกฎทางด้านการเงินซึ่งอาจส่งผลให้สโมสรถูกตัดแต้มหรือแม้แต่กระทั่งถูกปรับตกชั้นหากพบว่ามีความผิดจริงฮะ บทเรียนจากอดีตทีมสวินดอนทาวน์ มีการเสนอว่าพรีเมียร์ลีกอาจใช้ กรณีของสวินดอนทาวน์ที่ถูกบังคับให้ตกชั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นกรณีตัวอย่างหากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดสวินดอนทาวน์นะครับซึ่งเพิ่งเลื่อนชั้นมาจากลีกรองถูกปรับให้ตกชั้น ถึงสองดิวิชั่นหลังพบว่ามีความผิดในการนำรายได้ไปใช้จ่ายค่าเหนื่อยของผู้เล่นอย่างไม่เหมาะสมอย่างไรก็ตามเมื่อยื่นอุทธรณ์โทษก็ลดลงเหลือเพียงแค่การตกชั้นหนึ่งดิวิชั่น โดยสถานการณ์ของแมนซิตี้ เนื่องจากคดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความซับซ้อนและไม่เคยมีมาก่อน จึงมีการคาดการณ์ว่าการตกชั้นอาจเป็นไปได้หากสโมสรถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง แมนซิตี้ถูกกล่าวหาว่ามีการจัดการหาเงินทุนที่ไม่ชอบธรรมด้วยกฎหมายและไม่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ทางสโมสรปฏิเสธอย่างหนักแน่นและให้คำมั่นว่าจะพิสูจน์ถึงความบริสุทธิ์ การพิจารณาคดีโดยคณะกรรมการอิสระมีกำหนดเริ่มในเดือนพฤศจิกายนและคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์ไม่รวมถึงการยื่นอุทธรณ์ที่อาจเกิดขึ้น ทางด้านเดอะไทม์รายงานมาว่าพรีเมียร์ลีกอาจใช้คดีของสวินดอนทาวน์ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่าสองทศวรรษที่แล้วเป็นเกณฑ์ในการตัดสินจะลงโทษแมนเชสเตอร์อย่างไรหากพบว่ามีความผิดจริง กรณีอื่นที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการอิสระที่พิจารณาการอุทธรณ์ของเอเวอร์ตันเกี่ยวกับการถูกตัด สิบ คะแนน ได้ใช้แนวทางการลงโทษของ อี เอฟ แอล ก่อนหน้านี้เป็นแนวทางการลงโทษเหลือ หก คะแนนนอกจากนี้แมนซิตี้ยังมีข้อพิพาททางด้านกฎหมายกับพรีเมียร์ลีกอีกเกี่ยวกับกฎ Assisted Party Transaction หรือ เอ พี เอ ซึ่งพวกเขาโต้แย้งว่ากฎเหล่านี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายและกำลังเรียกร้องค่าเสียหายกฎ เอ พี ที กำหนดว่าลีกมีอำนาจในการขอข้อมูลหากสงสัยว่าข้อตกลงสนับสนุนระหว่างหน่วยงานที่เชื่อมโยงกับเจ้าของสโมสรถูกปรับขึ้นอย่างผิดปกติเพื่อให้มีช่องว่างในการใช้จ่ายมากขึ้น หากมีการตรวจสอบจริงนะครับและผิดจริงแมนซิตี้จะโดนปรับตกชั้นตามรอยเท้าของสวินดอนทาวน์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับซึ่งปรับตกชั้นไปนะฮะแต่กรณีของแมนซิตี้นั้นนะครับข้อหาเยอะกว่านะครับถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากระทง ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าถ้าหากผิดจริงๆเนี่ยจะโดนบทลงโทษขนาดไหนนะครับเพราะเยอะเหลือเกิน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สามสิบมิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ